พฤศจิกาเดือนพฤศจิกาปีหกสามค่ะ แล้วก็หมอบอกว่าให้ทำคีโมก่อน ก็เลยทำคีโมสิบหกเข็มค่ะ ทำเสร็จแล้วก็ เสร็จประมาณเดือน มิถุนา ก่อนที่ยังก่อนที่ยังให้คีโมไม่เสร็จเหลือประมาณอยู่สองสามสามเข็มเนี่ย ตอนแรกตอนที่เป็นใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่กล้ากินอะไรไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเลย ก็ไม่โตไม่อะไรขึ้นนะคะ พอ ใกล้ทำคีโมใกล้จะเสร็จ พอดีมีเพื่อนคนนึงเขาชอบกินแกงไก่เราเอามาให้เรากินบ่อยๆเราก็เลย กิน หลายครั้งเหมือนกันนะคะ นมก็เลยโตขึ้นโตขึ้น โตขึ้นใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็คันด้วย แล้วก็มีตัวอะไรไต่ยุยยุยตลอดนะคะ ก็เลย พอให้คีโมเสร็จแล้วก็หมอก็ตัดให้ค่ะ ตัดหมอนะให้ตัดนมประมาณ เดือนกรกฎาคมวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกสี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็วันที่ยี่สิบหกสิงหาก็ไปฉายแสง ฉายแสงแล้วก็ เดือน วันที่สามสิบกันยาก็กลับมาค่ะ แล้วหมอก็นัดให้ไปดูเรื่อยๆ ไปพบหมอเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หมอนัดอีกทีก็ เดือน กุมภากุมภาก็เขาให้ไปซีทีสแกนอีกรอบหนึ่ง วันที่สองกุมภาเนี่ยเขาให้ไปเจาะเลือด ไปเจาะเลือดเสร็จแล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็ซีทีสแกนค่ะ ก็เลยเขาบอกว่าจะให้ไป ซีทีสแกนให้ไปตรวจกระดูกอีกรอบหนึ่งที่โรงพยาบาลธัญญาค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปตรวจ วันที่สิบสามเมษาเนี่ย ให้ไปเจาะเลือด แล้วก็วันที่ยี่สิบสามเมษาก็ ให้ไปพบหมออีกรอบหนึ่งค่ะ เขาให้ไปตรวจกระดูกอีกรอบนึงก็วันที่ยี่สิบหก มิถุนายนนู่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็มีอาการก็มีเจ็บมากค่ะบางที เจ็บตรง ข้างในเนี่ยค่ะ เจ็บข้างในตรงใต้ซี่โครงเนี่ย แล้วก็ใต้นมข้างซ้าย มันเจ็บ แล้วก็เป็นก้อนตรงนี้ก้อนหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะคัน บางทีก็คัน แล้วก็มีตรงจักรแร้เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอาการตอนนี้ก็ แน่น หายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วก็ มีเจ็บคอ คอแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ปวดหัวมาก ปวด หูปวดถึงข้างในหูเลยค่ะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ก็ กินได้นอนหลับดีค่ะ ไม่เครียดไม่อะไรแล้วก็กินอาหารที่หมอแนะนำให้ค่ะ ตอนนี้ก็กินยา กิน น้ำมันกัญชาที่แม่หมอให้นะคะ ค่ะตอนนี้ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณแม่หมอกัญชามากๆเลยนะคะ ที่ส่งยามาให้เรากินนะคะ ขอบคุณจิตอาสาทุกๆท่านนะคะ ที่แล้วก็พี่ที่เอายามาให้เรากินที่เสียเวลาเอามาให้เรากินถึงที่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกๆท่าน มีความสุขมีความเจริญนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วเราก็ ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีคนช่วยเหลือคิดว่าจะไม่มีใครช่วยเหลือ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ใช่คนไทย แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เงินทองอะไรก็ ไม่มีค่ะแฟนก็ทำงานวันละแค่สามร้อยกว่า เราก็ทำงานไม่ได้ บางทีก็ไม่พอกินด้วยซ้ำไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่อุตส่าห์เอายามาให้กินช่วยเหลือพวกเราค่ะ ขอบคุณแม่มอกัญชามากๆเลยค่ะที่ใจดีขนาดนี้นะคะ ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีความสุขตลอดไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้คือยาถือได้รับยาแล้วนะคะ วันนี้ก็เอามาส่งยาให้ถึงแล้วอะค่ะ ขอบคุณแม่มอกัญชามากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่อุตส่าห์ส่งยามาให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มีน้ำใจมาส่งให้ถึงที่เลยนะคะ ขอบคุณแม่มอกัญชามากๆค่ะ
ลองมองคนที่ อยู่รอบข้าง